สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาสมัครเน็ต โปร เก้า บาทนะครับ ของ ดีเทค เก้า บาท สามกิกนะครับ เข้ามาดูเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็มาสมัครกันเลยนะครับ ก็สมัครไปเลยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับผม ผมเช็คยอดเงินให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็สมัครไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ กดไปเลยนะครับ ก็รอรับ เอ เอส เอส กันเลยนะครับผม สักครู่นะครับ ก็ข้อความเข้าเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ มาดูความเร็วกันเลยนะครับผม ถ้าอยู่ที่สัญญาณ ดีๆนะครับ ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ผมว่านะ มันน่าจะถึง สิบ หรือ ยี่สิบ เมกนี่แหละนะครับผม ถ้าอยู่ที่สัญญาณ เยอะๆครับ สิบ ยี่สิบ เมกนี่นะครับ สวัสดีครับ